สวัสดีครับ วันนี้ โอ้รอนานของเรานะครับ มารีวิว รถลูกค้า คันนี้ คันนี้เป็น All New สองพันห้า นะครับ แปลงร่างเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นแปลงเป็น All New สองพันสิบแปด นะครับ ดูดูรอบคันก่อน แล้วนี้เป็นตัวสูงนะครับ จัดทรง ใหม่ ก็ มาดูที่ชุดหน้านะครับ ก็เปลี่ยน กันชนนะครับ กระจังแล้วก็ไฟหน้านะครับ ฝากระโปรงนะครับ เป็นของ All New สองพันสิบแปด ฝากระโปรงเป็นมอนซ่านะครับ ลาย เอฟ วัน
โอ้ ของแท้ตัวนี้
มาดูด้านข้างนะครับ กระจกคาร์ฟนะครับ ลาย เอฟ วัน ประตูหุ้มสี่บาน เอฟ วัน นะครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เงา แล้วก็มาฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็จะเป็น เอฟ วัน
โอ้ ของแท้ตัวนี้
คันนี้เก็บสายไฟย้ายแบตแล้วนะครับ แบตมาอยู่ด้านหลัง อันนี้จัดส่งที่ร้านนะครับ มาดูชุดล้อ ว่าเป็นสเปครถบ้านยางบางนะครับ ดูชุดเบรกหน้านะครับ อันนี้เป็นจานฮับ สามห้าห้า เป็นปั๊มฉีดนะครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เป็นลาย S N S เดี๋ยวมาดูภายใน กันหน่อย ภายในก็จะมี ครับ ว้าว มีเบาะนะครับ
แก้ว
มีเบาะ หลังคาร์บอน ชุดพวงมาลัยไทเท ชุดคอไทเทนะครับ ก็จะมี
โอ้
ทิฟฟี่ขา
ของแท้ตัวนี้
iron bar เฮ้ยวัดบูทขา iron bar นะครับ เป็นวัดบูทแท้ แล้วก็เกต ลูน่า ขา iron bar นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟเกตกันหน่อย ชุดนี้สวยครับ เราก็มาดู พามาดูห้องเครื่องนะครับ ว้าว ให้ดูห้องเครื่องนะครับ ยังไม่ได้ล้างดีนะครับ เพิ่งทำเสร็จ เก็บสายไฟย้ายแบตนะครับ ชุดอินเตอร์ หม้อน้ำมีเนียม แล้วก็ ระบบน้ำมันนะครับ วันนี้จะไล่แบบ clean ๆหน่อย โทนน้ำเงินดำนะครับ ทำทุกอย่างทำที่อู่ของเราหมดเลยนะครับ เทอร์โบจะเป็น เอฟ ห้า สายเบรก fitting นะครับ กระปุก power กระปุกน้ำมันเบรก ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดสายหม้อน้ำ ตอนนี้เป็นรถลูกค้านะครับ สนใจทำรถก็ สอบถามเข้ามาที่ เพจ ได้เลยนะครับ รอนานการช่างนะครับ จะเป็นอะไรคาร์บอน เบรก ชุดอินเตอร์หม้อน้ำพัดลม ทุกอย่างนะครับ เราก็มี มีหมดทุกอย่างนะครับ อย่าลืมนะครับคันนี้ก็มี A-arm นะครับช่วงล่างก็จะมี A-arm ว้าว โช้ค Attack Force A-arm เอ็ม เอส อาร์ นะครับช่วงล่างที่เราใช้นะครับ เอาอยู่ทุกคันนะครับ เอาอยู่ทุกสเต็ป อยากให้รีวิวรถคันไหนในอู่ก็ แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับซึ่งว่ารถในอู่ก็หลายคันอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังทำอีกหลายคัน ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม สวัสดีครับ